ณ ผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ และเปี่ยมด้วยวิถีวัฒนธรรมแห่งตำบลเปาะเส้ง ความสงบสุขและรอยยิ้มของพี่น้องประชาชนไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญ
นับแผ่นดิน ที่เรายืนบ้านเป้าเส้งหมู่วินวันนี้
แต่เกิดจากความตั้งใจของผู้นำที่เปรียบเสมือนเสาหลักของชุมชน
มีเรื่องราวของความดี ที่ถูกเขียนด้วยเหงื่อและแรงกายชาย
ผู้ที่ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่ปกครอง แต่คือผู้ที่รับใช้ด้วยหัวใจ
ชายคนหนึ่ง ที่มุ่งมั่น
นายมะปอซีนิตา หรือที่พวกเราเรียกขานกันด้วยความเคารพว่า ผู้ใหญ่ซี
นักไม่เคยเสื่อมคลาย เพื่อพี่น้อง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ตำบลเปาะเส้ง อำเภอเมือง จังหวัดยะลา บุรุษผู้ยึดมั่นในปณิธาน บำบัดทุกข์ บำรุงสุข ให้กับพี่น้องประชาชน
ทั้งหญิงชายได้อยู่ดีและมีความ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ท่านได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า การเป็นผู้นำไม่ใช่แค่หัวโขน แต่คือความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่
ดูแลความปลอดภัยจะดึก
ภายใต้การนำของผู้ใหญ่ซี หมู่ที่หนึ่งบ้านเปาะเซ็ง ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ก็ยังตื่นเฝ้ายามมีภัยเขาบรรเทาไม่ทิ้งใครให้ต้องทนทุกข์
ด้านความมั่นคง ท่านให้ความสำคัญสูงสุดกับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของลูกบ้าน การจัดเวรยามเฝ้าระวัง และการป้องกันปัญหายาเสพติดในชุมชนอย่างเข้มแข็ง เพื่อให้ลูกหลานเปาะเส้ง เติบโตในสังคมสีขาว
ถนนเรื่องน้ำไฟเรื่องปากท้องเขาพร้อมจะลุกเข้าไปช่วยไปปลุกให้บ้านเรา
ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต ไม่เพียงแค่ความสงบ แต่คือการกินดีอยู่ดี การพัฒนาสาธารณูปโภค ถนนหนทาง
ไปข้างหน้า
และการเข้าถึงความช่วยเหลือของภาครัฐ
ด้วยหัวใจ ของนักพัฒนา ด้วยศรัทธา ที่มั่นคง
ผู้ใหญ่ซีคือโซ่ข้อกลางที่ประสานงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพื่อนำงบประมาณและการพัฒนามาสู่หมู่บ้านของเรา
ผู้ใหญ่สีในมาปอสีนิตาคือเสาหลักที่ชาวประชาอุ่นใจเสมอเปรียบดังร่ม
ในวิถีแห่งศรัทธา ผู้ใหญ่ซีคือผู้สนับสนุนหลักในกิจกรรมทางศาสนาและประเพณีท้องถิ่น สานสัมพันธ์พี่น้องในชุมชนให้เป็นหนึ่งเดียว
ไทยที่ใครๆก็ได้พบเจอทุ่มเทใจ ให้เธอ
เสียงสะท้อนจากชาวบ้านคือเครื่องการันตีความสำเร็จที่แท้จริงว่า ท่านคือผู้นำที่นั่งอยู่ในหัวใจของประชาชน
บ้านปอกเซ็ง ด้วยรักและภักดี คำว่าผู้นำพิสูจน์กัน
เพราะเป้าหมายสูงสุดไม่ใช่รางวัลหรือคำสรรเสริญ
กระทำท่านทำให้จำ
แต่คือรอยยิ้มและความอยู่เย็นเป็นสุขของพี่น้องชาวบ้านเปาะเซ้งหมู่หนึ่งทุกครัวเรือน
ผู้นำที่ดี คือคนที่ไม่ทิ้งประชาชน
นี่คือ นายมปอซีนิตา
ผู้ใหญ่สีในมาปอสีนิตาคือเสาหลักที่ชาวประชาอุ่นใจเสมอเปรียบดังร่มโพธิ์ร่มไทรที่ใครๆก็ได้พบเจอ
ผู้นำนักพัฒนาเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
ทุ่มเทใจ ให้เธอ บ้านเป่าเซ็ง ด้วยรักและภักดี